ดูผลงานของนักวิ่งเอธิโอเปียกันบ้างค่ะ คว้าแชมป์โอเวอร์ออลทั้งชายและหญิงในการแข่งขันวิ่งโคราชมาราธอน Presented by The Mall ฉลองครบรอบ 555 ปีเมืองนครราชสีมาค่ะ นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานเปิดการแข่งขัน งานวิ่งมาราธอนมาตรฐานโลกโคราชมาราธอน 2023 Presented by The Mall ปล่อยตัวที่บริเวณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ไปเข้าเส้นชัยกันที่สวนน้ำบุ่งตาหลัวเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 มีนักวิ่งกว่า 7,000 คนเข้าร่วมค่ะ ถือว่าได้รับกระแสตอบรับอย่างดีเลยทีเดียว ผ่านเส้นทางวิ่งเส้นทางประวัติศาสตร์ของเมืองโคราชนะคะ ภายใต้การรับรองมาตรฐานเส้นทางจากกรีฑาโลกค่ะ มาดูผลการแข่งขันในประเภทมาราธอน 42.195 กิโลเมตร ปรากฏว่าแชมป์โอเวอร์ออลชายได้แก่ ฮาเลมเซเฮ อัดบารูจากเอธิโอเปีย วิ่งเข้าเส้นชัยมาคนแรกเลยค่ะ 2 ชั่วโมง 31 นาที 28 วินาที ส่วนแชมป์โอเวอร์ออลฝ่ายหญิงนะคะ ตกเป็นของทากูฮันเดอีกหนึ่งนักวิ่งชาวเอธิโอเปียค่ะ 2 ชั่วโมง 55 นาที 43 วินาที นอกจากนั้นยังมีรางวัลพิเศษที่จัดขึ้นในปีนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ให้สมกับการเฉลิมฉลองครบรอบ 555 ปีเมืองนครราชสีมา นั่นก็คือรางวัลโอเวอร์ออลคนไทย ฝ่ายชายได้แก่คุณวีรพงษ์วงศาทำเวลาได้ดีสุด 2 ชั่วโมง 37 นาที 24 วินาที และคุณมนเทียนฟราวีคว้าแชมป์โอเวอร์ออลหญิงไทยทำเวลาได้ 3 ชั่วโมง 21 นาที 44 วินาทีค่ะ